สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มต้นกล้าความดีเป็นตัวแทนจากโรงเรียนวัดท่าเรือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง เรื่อง
ท่าเรือรวมใจ คัดแยกขยะใช้ใหม่ด้วย 3R
ที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันปัญหาขยะภายในโรงอาหารของโรงเรียนยังคงเป็นปัญหาหลักที่เกิดขึ้น เนื่องจากนักเรียนขาดความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ ไม่คัดแยกขยะ โดยทิ้งขยะรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ หลอดน้ำ หรือน้ำแข็งที่ทานไม่หมด ถุงขนม ไม้เสียบลูกชิ้นเป็นต้น รวมถึงการทิ้งไม้เสียบลูกชิ้นลงบนพื้น ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายจากไม้เสียบลูกชิ้นตามมา และการขาดจิตสำนึก สาธารณะและความหวงแหนโรงเรียน เปรียบโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สอง ส่งผลให้บรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมภายในโรงอาหารสกปรกถังขยะส่งกลิ่นเหม็น จากสาเหตุข้างต้นกลุ่มต้นกล้าจิตอาสา จึงหาวิธีเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทุกคนสามารถช่วยกันจัดการขยะได้ถูกต้อง ซึ่งแม้แต่เด็กอย่างเราก็ทำได้ เช่นกัน ที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันปัญหาขยะภายในโรงอาหารของโรงเรียนยังคงเป็นปัญหาหลักที่เกิดขึ้น เนื่องจากนักเรียนขาดความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ ไม่คัดแยกขยะ โดยทิ้งขยะรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำ หลอดน้ำ หรือน้ำแข็งที่ทานไม่หมด ถุงขนม ไม้เสียบลูกชิ้นเป็นต้น โดยเริ่มจากตนเอง ครอบครัว โรงเรียน ตลอดจนไปถึงประเทศชาติค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานคุณธรรม 1. เพื่อสร้างวินัยและความรับผิดชอบในการทิ้งขยะและคัดแยกขยะตามหลัก 3R 2. เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกสาธารณะต่อส่วนรวม 3. เพื่อสร้างรายได้จากการคัดแยกขยะค่ะ สาเหตุ ปัจจัยภายใน 1. นักเรียนขาดความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ 2. นักเรียนไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง 3. นักเรียนไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน 4. นักเรียนขาดจิตสำนึกสาธารณะ เป้าหมายเชิงคุณภาพนะคะ 1. นักเรียนมีวินัยและความรับผิดชอบในการทิ้งขยะและการคัดแยกขยะตามหลัก 3R 2. นักเรียนมีจิตสำนึกสาธารณะต่อส่วนรวม 3. นักเรียนสามารถสร้างรายได้จากการคัดแยกขยะค่ะ
ขั้นตอนในการดำเนินงานของพวกเรานะครับ ได้วางแผนและขั้นตอนการดำเนินงานโดยวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ ขั้น P แผนวางแผนสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน และเลือกกำหนดปัญหาที่สามารถแก้ไขได้โดยกิจกรรม และขอคำปรึกษาหลักธรรมในการดำเนินงานจากพระอาจารย์ และหาข้อมูลความรู้ทางอินเทอร์เน็ต ขั้นตอน D ดูปฏิบัติตามแผน สมาชิกในกลุ่มต้นกล้าความดีดำเนินการทำกิจกรรม3กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 พี่จ๋าพาหนูไปด้วย กิจกรรมที่ 2 คัดแยกขยะก่อนทิ้ง กิจกรรมที่ 3 ไม้เสียบลูกชิ้นสร้างรายได้ ตามแนวทางวางแผนที่ได้วางแผนไว้ ขั้นตอน 4 เช็คตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน 1. ประเมินผลที่ได้จากการดำเนินโครงงาน คุณธรรมด้วยแบบประเมินความพึงพอใจในกิจกรรม 2. สรุปผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานโครงงานคุณธรรม และนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาโครงงานในครั้งต่อไป และนำไปเสนอผลการดำเนินงานโครงงานคุณธรรม ขั้นตอน AX การปรับปรุงแก้ไขโครงงานนำผลที่ได้จากการจัดโครงงานคุณธรรม และข้อเสนอแนะจากครูที่ปรึกษาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องไปปรับปรุงแก้ไขและวางแผนในการจัดกิจกรรมครั้งต่อไป
กิจกรรมที่จะพาหนูไปด้วยดำเนินการโดยกลุ่มต้นกล้าความดี เป็นกิจกรรมรณรงค์เตือนสติให้นักเรียนทุกคนที่รับประทานในโรงอาหารนำแก้วน้ำถุงขนมขวดน้ำไม้เสียบลูกชิ้นที่รับประทานแล้วและนำไปทิ้ง โดยคัดแยกขยะถูกต้อง กิจกรรมคัดแยกขยะก่อนทิ้งดำเนินการโดยนักเรียนทุกคนในโรงเรียนจะเน้นคัดแยกขยะในโรงอาหาร เช่น แก้วน้ำดื่มก่อนทิ้ง จะแยกน้ำแข็งและหลอด บีบแก้วน้ำให้ลงก่อนทิ้ง เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรับขยะ แยกไม้เสียบลูกชิ้น จากนั้นนำล้างน้ำให้สะอาดผึ่งแดดให้แห้งนำไปขายต่อให้กับชุมนุมพัฒนาอาชีพพวงหรีด เพื่อสร้างรายได้
กิจกรรมไม้เสียบลูกชิ้นสร้างรายได้ หลังจากที่นักเรียนได้คัดแยกไม้เสียบลูกชิ้นแล้ว ตัวแทนกลุ่มต้นกล้าความดี จะนำไม้เสียบลูกชิ้นไปทำความสะอาด ผึ่งแดดให้แห้ง เก็บรวบรวมเพื่อนำไปขายต่อให้ชุมนุมพัฒนาอาชีพพวงหรีด เกิดเป็นรายได้ส่วนหนึ่งจากการคัดแยกขยะ ส่วนชุมนุมพัฒนาอาชีพพวงหรีด สามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อไม้เสียบลูกชิ้น เมื่อชุมนุมขายพวงหรีดได้ก็เกิดรายได้ทั้งสองทาง
และพวกเราได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ โดยได้รับคำแนะนำจากพระครูปลัดธนงศักดิ์ประภาโต รองเจ้าอาวาสวัดท่าเรือ คือที่บาทสี่ได้แก่ ฉันทะ คือความพอใจ มีใจรักในสิ่งที่ทำ 2. วิริยะ คือความมุ่งมั่นทุ่มเททั้งกายและใจ 3. จิตตะ ความคิดและความรับผิดชอบ 4. วิมังสา คือความคิดทบทวนไตร่ตรองในสิ่งที่ทำนำมาปรับปรุงแก้ไขให้สำเร็จ และหลักวิชาของเศรษฐกิจพอเพียง3ห่วง2เงื่อนไขนำมาสู่สมดุลสี่มิติได้แก่ เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สังคม และวัฒนธรรมค่ะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ นักเรียนโรงเรียนวัดท่าเรือร้อยละ 86.96 มีวินัย มีความรับผิดชอบในการทิ้งขยะ และการคัดแยกขยะตามหลัก 3R มีจิตสำนึกสาธารณะต่อส่วนรวม อีกทั้งสามารถสร้างรายได้จากการคัดแยกขยะค่ะ